สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ 51 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ใช้ 1 2 4 1 2 3 4 เป็น pattern ต่อเนื่องหลัก เริ่มเลยนะครับ รอบที่ 1 1 3 4 1 4 1 และ 1 2 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 และ 1 2 3 1 2 4 1 2 3 4 2 1 และ 1 2 4 1 4 2 3 4 2 3 รอบที่ 2 1 3 4 1 4 1 และ 1 2 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 และ 1 2 3 1 2 4 1 2 3 4 2 1 และ 1 2 4 1 4 2 3 4 2 3 รอบที่ 3 1 3 4 1 4 1 และ 1 2 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1 และ 1 2 3 1 2 4 1 2 3 4 2 1 และ 1 2 4 1 4 2 3 4 2 3 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 52 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ